I was at a dentist on the door.
เฮ้ยวันนี้ผมจะมาซื้อ ขายอะไรบ้าง เฮ้ยคนอังกฤษนี่ว่า แล้วจะพิมพ์ดู งงเลย คนอังกฤษไปแล้ว สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผม Ed123 กันที่เคยครับ Sorry sorry I am here sorry sorry โอเคเลยเห็นเลย อย่าเพิ่งตามมานะครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ในเกม Brookhaven นั่นเองนะทุกคนเห็นไหม มันจะเห็นเป็นรอบๆใช่ไหมนี่ตรงเนี้ยเห็นเป็นรอบๆนะ ทุกคนเห็นไหม วันนี้ผมจะมาแกล้งคนนั่นเองนะครับแกล้งคนใน Brookhaven นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะไปเอาตรงนี้ก่อนนะครับกดตรงนี้เอาก่อนนะ กดตรงเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ มันบอกมีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับก็คือเอา ID จากตรงเนี้ยเอาไปใส่นะครับทุกคนแต่ผมไม่เอานั่นเองนะครับผมจะทำให้ตัวดำแล้วก็หาชุด หาตัวแบบ เป็นตัวแบบ ตัวเดิมก็คือแบบผมดำหมดเลยตัวอะไรดำๆนี่ตัวเราต้องดำด้วย เราก็ต้องหาที่มัน ชุดอะไรที่มันดำๆอ่ะอย่างเงี้ยอย่างนี้ดำ แบบนี้ดำ เราหาอะไรที่มันดำๆอ่ะ เช่นเนี้ย ดำโคตรแต่ว่ามันไม่ดำนะ มันเนียนๆเราก็ต้องใส่ด้วยเราต้องหาอะไรดำๆมันบังไว้ จะมีหูฟังอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ผมจะอยู่ในคลิป แกล้งคนแกล้งคนดีกว่านะ แต่ว่าวันนี้ผมจะแต่งตัวจะย่อส่วนตัวโอ้ยอย่าเพิ่ง ไปแล้วตัวผมไปโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะ โอ้ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งพักอย่าเพิ่งลาก เดี๋ยววันนึง ขอปรับตัวขนาดก่อนนะ เราจะเอาตัวเล็กที่สุดเลยที่เราทำได้นะ นี่ตัวประมาณนี้นะ ประมาณอนุบาลหนึ่งอะเด็กอนุบาลหนึ่ง อย่างแรกนะครับ เราจะไปหา ที่มันแบบมิดชิดอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย มันมิดนะแต่มันไม่มีเท่าไหร่เนี่ยมันก็มิดอยู่นะ มันก็มิดอยู่นะ เอ้ยมันก็มิดอยู่นะมันก็มิดอยู่นะหาอะไรที่มันเป็นสีดำๆอ่ะ เราก็จะไปแกล้งคนกันแล้วกันนะครับอย่างแรกเรา ไปส่องหาบ้านก่อนนะบ้านไหนมี ที่บ้านนี้ บ้านนี้ แอบไปตรงนี้ แอบใต้บันไดไม่มีใครอยู่นะครับ เราจะใช้วิธี นี้เราจะไปออกไปปล้นบ้านเนี่ยใครไม่อยู่ ไม่มีคนอยู่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแค่คนเห็นแล้ว สีนู้น มันเห็นมันเห็นมันเห็นหนู แอบไว้แอบแอบกัน เห็นไหมเนี่ย มันเห็นไหม โอ้ ไม่เห็นใช่ไหม สวัสดีครับพบกับผมนาย Ed23 เช่นเคยวันนี้ผมเจอตัวร้ายที่มาตรงนี้ อยู่ดีๆเขาก็มา แล้วตำรวจถูกจับได้ว่าเขากระโดดมาบ้านของคนอื่น แล้วเขาเห็น มันอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ได้เลย ผิดวิดไปเราจะไปบ้านหลัง เราจะไปแกล้งคนอีกนะครับ อุ๊ยบ้านไหนเอ้ยบ้านนี้ไม่มีคน อย่างนี้ก็เสร็จนะสิ แป๊บนึง วันนี้ก็วงจรปิดไปเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดู แต่มันก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องแอบแบบแอบที่นี่ นี่ไงได้เร็ว ลองไปหากล่องก่อนนะ ไม่มีไหม แกงคนขึ้นไปครับ ลงไป หากล่องก่อน ตู้เซฟตู้เซฟอยู่ไหนตู้เซฟอยู่ไหน เนี่ยตู้เซฟ เราระเบิดก่อน เย่ได้เงินแล้ว เย่ตอนนี้เราภารกิจเราสำเร็จแล้วนะทุกคน โอเคนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว วันไหนนี่แหละที่เราก็จะแบบ ทำนะครับทุกคน ทำเรียกว่าไปขโมยบ้านคนนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะทำ EP 2 ต่อนะเจอกัน EP 2 นะครับบ๊ายบาย
Bring back the summer.